มันไม่ใช่ที่ที่เหมาะสำหรับการสร้างครอบครัว แต่ปล่องโรงงานพลังนิวเคลียร์สูง 120 เมตร บนแม่น้ำมิสซิสซิปปีเป็นสัญญาณให้กับเหยี่ยวที่กำลังมองหาแหล่งแพร่พันธุ์ นักอนุรักษ์บ๊อบแอนเดอร์สันกำลังตรวจสอบกล่องรังนก มันเป็นงานเสี่ยงที่จะเข้าใกล้รังของนกล่าเหยื่อที่เร็วที่สุด พ่อนกเหยี่ยวเพเลกรินใช้ทักษะการบินเพื่อปกป้องลูกๆและคู่รัก
เหยี่ยวตัวนี้ชื่อของเธอคือเบลินดา เธอหวงแหนลูกๆ จนเธอไม่ยอมละจากรังเลย เพื่อคอยกระหน่ำโจมตีเรา
แหล่งทำรังนี้ดูเป็นธรรมชาติมากกว่าที่เห็น
เหยี่ยวเพเรกรินหลายปีมานี้ เราเคยเจอมันทำรังบนสิ่งก่อสร้างสูงๆ เราจะพาพวกมันกลับไปในที่สิงสู่ที่อยู่จริงของพวกมัน บนหน้าผาหินปูนสูงชัน
เหยี่ยวเพเรกรินชอบเลี้ยงดูลูกๆบนหน้าผาที่ที่พวกมันปลอดภัยจากนักล่าบนบก แต่รังก็ตกเป็นเป้าให้แก่นกตัวอื่นๆได้ง่าย โดยเฉพาะนกล่าเหยื่อ เหยี่ยวหางแดงหนักกว่าเหยี่ยวเพเรกรินถึง 50% และการคุกคามรังเหยี่ยวเพเรกริน จะได้รับการตอบโต้ เหยี่ยวเพเรกรินแม้ตัวเล็กแต่ก็พร้อมสู้ ยุทธวิธีของมันและเหนืออื่นใดคือความเร็ว สามารถพิชิตผู้รุกรานได้ เหยี่ยวหางแดงไม่ทันเห็นอันตรายจากเบื้องบน ชัยชนะอีกคราของเจ้าเวหา ทุกฤดูใบไม้ผลิแอนเดอร์สันและทีมตรวจสอบรังเหยี่ยวเพเรกรินทุกๆรังตามแนวแม่น้ำมิสซิสซิปปี นั่นเป็นเพราะเหยี่ยวเหล่านี้เกือบสาบสูญไปในช่วงกลางทศวรรษที่ 1960 ตั้งแต่ปลายทศวรรษที่ 70 จำนวนการทำรังที่สำเร็จได้เพิ่มขึ้น ภายใต้สายตาของแฟนคลับชาวมนุษย์ เหยี่ยวเพเรกรินได้กลับมาบินทะยาน
24หรืออาจจะ25วันน่ะ
งั้นเหรอ เอา มาเรียบร้อย
ใช่
ลูกนกที่ติดแบนจะถูกส่งคืนโดยเร็ว พวกมันต้องอยู่ในรังอีก2 อาทิตย์ก่อนจะพร้อมออกโบยบิน
โอเคตัวเมีย2ตัวแล้วก็ตัวผู้1ตัว โอเค
โอ้โห <laughs>
สำหรับผู้คลั่งไคล้การบิน กุญแจสำคัญของนักบินใดๆก็คือระยะทาง มันเดินทางได้ไกลแค่ไหนระหว่างเติมพลังงาน แรปเตอร์ส่วนใหญ่อพยพปีละ2 ครั้ง พวกมันต้องเดินทางไกลในเวลาอันสั้น นักหัดเหยี่ยวอย่างเดฟเคสเตอร์ให้วิทยาทานเกี่ยวกับระยะการบินของแรปเตอร์ เขาล่อแรปเตอร์ลงมาจากเส้นทางอพยพด้วยนกต่อ แต่มันจะปลอดภัย
เราได้เหยี่ยวหางแดงที่เหนือสันเขา
เมื่อนักหัดเหยี่ยวหรือนักวิจัยเห็นป้ายแท็ก พวกเขาจะคำนวณได้ว่าแรปเตอร์ตัวนี้เดินทางไกลแค่ไหน ต้องขอบคุณการติดป้าย เราจึงได้ทราบว่าเหยี่ยวเพริกรินสามารถเดินทางได้ 600 กิโลเมตรโดยไม่หยุดพัก เหยี่ยวออสเปรย์เกือบ 3,000 กิโลเมตร และเลสเซอร์คริสเทลกว่า 900 กิโลเมตร การวัดอย่างอื่นระหว่างการหยุดพักครั้งนี้ได้ต่อเติมภาพของแรปเตอร์ พวกมันหนักจาก 35 กรัมไปถึง 15 กิโลกรัม ตัวเล็กสุดมีความยาวปีก 30 เซนติเมตร ตัวใหญ่สุด 3 เมตรครึ่ง เมื่อพวกมันโตแรปเตอร์จะเปลี่ยนรูปร่างในทางที่น่าสนเท่ เหยี่ยวหางแดงวัยเยาว์จะมีขนยาวกว่าตัวโต ในฐานะขนฝึกหัด ซึ่งให้การบินที่มั่นคงกว่า คนทำหนังได้ร้องขอให้วิศวกรร็อบแม็กอินไทร์ออกแบบกล้องเบาหวิวเพื่อประสบการณ์บนท้องฟ้ากับเจ้าเวหาแห่งธรรมชาติ
เมื่อคุณขอให้ติดกล้องนี้บนหลังนกมันเหมือนกับ โอ้ใช่เลยฉันชอบแนวคิดนี้ อิคารุสและแดดิลุสอยากโบยบิน และมนุษย์พยายามที่จะบิน นับแต่นั้น ถ้าเราสามารถติดกล้องนี้บนนก และเห็นแผ่นดินกำลังใกล้เข้ามาและมันหยุดได้ทันเวลาและไม่มองพระสุธามันใกล้เคียงกว่าทุกๆครั้งที่เราเคยบินมาเลยครับ เหมือนอย่างนก ร็อบเป็นอัจฉริยะ เมื่อมันเป็นเรื่องของเทคนิคและความท้าทายเขาชอบความท้าทาย
ทำสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน
การทดสอบกล้องครั้งแรกจะไม่ทำกับเพริกริน
Camera's turning on. Okay.
แอนเดอร์สัน แม็กอินไทร์และทีมงานจะเริ่มกับแรปเตอร์ที่ใหญ่กว่าช้ากว่าและนิ่งกว่าเหยี่ยวหางแดง
Well, yeah, we'll go do it on that bag grab.
กล้องจิ๋วจะทนต่อแรงต้านในการบินของแรปเตอร์ และถ่ายทอดภาพที่ยอดเยี่ยมได้หรือไม่
เราหวังที่จะ บันทึกการบิน ขนการเคลื่อนไหวของส่วนหัวการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในส่วนปีกและการหมุนหัวกับจะงอย นี่คือแบตเตอรี่ที่ร็อบได้พัฒนาตรงนี้คือตัวกล้องและข้างใต้นี่ก็คือเครื่องส่งที่จะส่งสัญญาณเข้าเครื่องรับของเรานะครับ
What does it look straight up now, Kevin?
เครื่องรับก็ออกแบบโดยแม็กอินไทร์เช่นกัน มันมีความสำคัญเท่าๆกันกับกล้อง
ฉันคงจะเอียงกล้องต่ำไปหน่อยนะ
ทีมงานได้ภาพแรกจากหลังของแรปเตอร์ ภาพมีแสงจ้าเกินไปและมีคลื่นรบกวน แต่มันมีความหวัง
มันคุ้มค่ามากๆเลยฉันคิดว่านายต้องลองดูสักครั้งนะ <laughs> มันสนุกดีจริงๆ
การทดสอบครั้งถัดไปเริ่มด้วยการยกเครื่อง เพื่อให้เห็นทักษะการบินของเหยี่ยวหางแดงจะต้องมีการปรับปรุงสัญญาณและเครื่องรับให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น มันไม่ง่ายเลยที่จะดำเนินการสถานีโทรทัศน์จิ๋วจากบนหลังของนก
ทุกๆครั้งที่เจ้านี่ออกไป ต้องมีสักอย่างถูกทิ้งต้องมีสักอย่างถูกปรับต้องมีสักอย่างถูกแก้ไข
การทดสอบครั้งนี้เหยี่ยวค้นพบกล้อง บทเรียนคือ นกที่ว่างจัดจะก่อปัญหา ทีมงานจะต้องดึงความสนใจนก และไม่มีสิ่งใดที่จะดึงความสนใจมันไปดีกว่าเหยื่อ การเล็งไปข้างหน้าข้ามหัวเหยี่ยวหางแดง กล้องจะให้มุมมองจากคอกพิท แต่เพื่อดูการบังคับแมคอินไทร์ได้ปรับบังเหียนเพื่อที่กล้องจะสามารถเล็งไปด้านหลังที่หาง
เราต้องการเครื่องมือเล็กๆที่ยังมีน้ำหนักเบา แต่ก็สามารถให้โอกาสในการปรับกล้อง สำหรับการส่ายและก็เอียงในอีกแง่หนึ่ง แล้วก็สามารถที่จะให้มุมมองที่แตกต่างแก่เราทัศนียภาพที่แตกต่างจากหลังนก นี่ควรจะได้ผลรู้สึกยังไงกับความกดดันนะฮะ
ไม่เลวเลยพวก
นายยังเห็นสายจากบังเหียนไหม
ไม่ปัญหาของเราคือเรามีเครื่องส่งอันเบ้อเริ่มตั้งอยู่ตรงนี้นะ
พร้อมไหมพร้อมหรือยัง พร้อมนะ
พร้อม มีสัญญาณไหม
ทีมกำลังจะได้ประจักษ์การทำงานของชิ้นส่วนสำคัญ หางที่คล้ายหางเสือ
She almost left again. There she comes. Now she comes. She's going. She's going. She's coming for you. She's coming for you. Lean forward again.
We might have it in the can, Neil.
กล้องเผยให้เห็นว่าหางคัดท้ายได้ยอดเยี่ยมเพียงใด การปรับเพียงนิดให้ผลลัพธ์อย่างมาก กล้องยังต้องมีการพัฒนาอีกมาก แต่วันนี้มันเผยให้เห็นความต่อเนื่องในการปรับตัว ที่ทำให้เหยี่ยวหางแดงเป็นนักบินผู้เชี่ยวชาญ แรปเตอร์ที่ตัวใหญ่กว่ามากเป็นนักบินที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง คนหัดเหยี่ยวและนักทำหนังนิวแรทิก เลี้ยงดูนกอินทรีฮาร์ปี้ที่บ้านในวิสคอนซิน หนักได้ถึง 8 กิโลกรัม และมีความยาวปีก 2 เมตร นี่เป็นหนึ่งในอินทรีที่ใหญ่และแข็งแรงที่สุด
Good boy. Huh? Yeah, good boy.
แต่แม้มันจะมีขนาดใหญ่ แรปเตอร์แห่งอเมริกากลางและใต้ตัวนี้จะอยู่หรือตายด้วยทักษะการทะลุทะลวงผ่านป่าไม้ การหลบหลีกเป็นพรสวรรค์ของมัน
เด็กดี เด็กดี และเป็นการสาธิตที่เยี่ยมมากและนั่นก็คือสิ่งที่มันทำในป่าฝน เมื่อมันไล่จับลิงและสัตว์ที่เคลื่อนไหวเร็วมากมันก็จะพับปีกเข้าและก็ขยับหางเหมือนกับหางเสือแล้วก็บิดตัวเป็นการเลี้ยงที่แจ๋วมากในป่ามันวิเศษมาก
เมื่อฮาปี้ตะครุบเหยื่อ มันพิฆาตด้วยกรงเล็บที่ใหญ่และทรงพลัง มันสามารถหักกระดูกลิงหรือบดกระดูกคน
อ่ะโอ้ โอ้
ให้ผมช่วยไหมครับ
ไม่เป็นไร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 
ถุงมือคุณอยู่ไหนอ่ะผมจะไปเอามาให้
เดี๋ยวนะ ผมกำลังจะสลัดเขาออกแค่ขยับตัวสักหน่อยเขาทำอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะ
อ๋อ
เขาเกาะที่คอผมแต่ไม่ถึงกับเลวร้ายนักหรอกนะ
อินทรีหัวขาวก็มีขนที่ยาวกว่าพ่อแม่ ขยายความยาวให้กับปีกได้มากถึง 15 เซนติเมตร ลูกอินทรีเติบใหญ่ เพราะมื้ออาหารที่นำกลับมาโดยพ่อแม่จากแม่น้ำมิสซิสซิปปี ฤดูใบไม้ผลิน้ำแข็งละลายเผยโฉมของฝัน ปลานับล้านตัวที่แข็งตายในน้ำแข็งหน้าหนาว ถูกงมขึ้นอย่างฉับพลัน นกอินทรีหัวขาวใช้ทักษะการบิน ฉกฉวยแย่งชิง อินทรีหัวขาวเป็นนักบินที่นุ่มนวล มันบินลอยลำในการยกระดับที่มองไม่เห็นของลมอุ่น แล้วบินวนเพื่อหาอาหารเพิ่ม เทคนิคนี้เรียกว่าทะยานตามกระแสลมอุ่น แรปเตอร์ใหญ่อีกตัวอินทรีทองก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเทคนิคนี้ แร้งไก่งวงใช้เทคนิคทะยานตามแรงลม นี่คือวิธีการ แรปเตอร์เริ่มออกทะยานในลมสงบ ในเงาลมของเนินเขา จากนั้นมันพุ่งข้ามชั้นแรงเฉือนเข้าสู่ลมที่เร็วกว่าและได้แรงส่งในความเร็วลม การยูเทิร์นจะยิ่งช่วยเพิ่มความเร็วลมของมัน สุดท้ายนกร่อนลงสู่ลมสงบ กลับคืนสู่จุดเริ่มต้น แต่มันได้รับพลังงานมหาศาล โดยใช้แรงเพียงเล็กน้อย นักบินหยิบยืมเทคนิคนี้ได้หรือได้ใช้สอยมานานหลายล้านปี นกล่าเหยื่อเป็นสุดยอดนักกายกรรมเหินหาว แต่เครื่องบินทำได้ดีทัดเทียมแค่ตากับหูของมัน และในขอบเขตของการสัมผัส แรปเตอร์เหนือชั้นกว่า โดยเฉพาะ ในการล่าเหยื่อ หนูนาเป็นเหยื่อสุดโปรดของนกเค้าแมวเทาในมินนิโซตาเหนือ แต่นกเค้าแมวตัวนี้ตรวจจับหนูใต้หิมะได้อย่างไร มันใช้หูของมัน แผงคอของมันช่วยขยายเสียงเหมือนกับมือที่ป้องอยู่ข้างหลังหู ไม่ใช่แค่นั้น นกเค้าแมวสามารถเปลี่ยนรูปทรงแผงคอเพื่อโฟกัสเสียงเหมือนกับเรา หลังจากที่มันพบเหยื่อของมันแล้ว มันก็สามารถทะยานเข้าหาเหยื่อได้ด้วยความเร็วสูง และนั่นหมายถึงกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดหลักแหลม นี่เป็นสิ่งที่แรปเตอร์ช่ำชอง บนสมรภูมิที่ช่วงชิง สมองจะเป็นตัวนำชัย ใกล้เมืองออสติน เท็กซัส เมื่อพระอาทิตย์ตก เหยี่ยวหางแดงและสเวนสันรวมตัวกันที่ปากถ้ำ พวกมันมาที่นี่เพื่อเหตุผลเดียว อาหารค่ำกำลังจะพร้อมเสิร์ฟ ทุกๆค่ำค้างคาวเม็กซิกัน จะหลั่งไหลออกจากถ้ำเพื่อมากินแมลง การหลั่งไหลนี้แหกกฎพื้นฐานของสนามรบ หลีกเลี่ยงการเคลื่อนไหวที่คาดเดาได้ เหยี่ยวฉลาดพอที่จะจับแบบแผนและใช้มัน เมื่อคุณอยู่อย่างถูกที่ถูกเวลา คุณแทบจะล่าเหยื่อได้โดยปิดตา บางตัวมีกลยุทธ์ที่หลักแหลมยิ่งกว่า มันใช้สัตว์อื่นเป็นกองกำลังภาคพื้นดิน ในธรรมชาติการร่วมมือของพวกมันเริ่มขึ้นก่อนการล่าซะด้วยซ้ำ พวกมันก่อตัวเป็นเสาโทเทมโพล นกตัวบนสุดจะอยู่ในจุดที่ได้เปรียบ พวกมันเฝ้าจับตาดูกระต่าย และคอยมองดูกันณช่วงเวลาสมควรเหยี่ยวบางตัวจะทะยานไป บางตัวจะรอ กระต่ายแจ็คแรบบิทหนักกว่าเหยี่ยวถึง4 เท่าตัว แต่มันไม่ใช่คู่ปรับของหมาป่าแห่งฟากฟ้า มันเป็นนักล่าฉายเดี่ยวแต่ทว่าใช้ทักษะการซุ่มโจมตีที่เหนือกว่าตัวใดๆ มันคือเพริกริน หรือในกรณีนี้คือลูกผสมเพริกรินเจอฟอคอน สตีฟ ชิงเดรนรู้วิธีการจับเหยื่อของเพริกรินดีกว่าใคร ในชนบทของไวโอมิง เหยื่อตัวนั้นคือไก่ป่า และเมื่อเหยี่ยวเล็งเป้าไก่ป่ามันเหมือนกับมิสไซล์อากาศสู่อากาศ
ในสายตาของเราดูเหมือนว่ามันจะเข้ากระแทกเฉยๆ แต่ถ้าคุณมองด้วยเทคนิค super slow motion คุณจะเห็นว่ามันยึดแน่นและคลายออก ซึ่งจะให้ผลลัพธ์ที่รุนแรง ในการทำให้นกตัวนั้นเสียศูนย์ในการบิน ถ้าคุณถูกใครผลักในตอนที่คุณกำลังวิ่ง คุณจะล้มลงได้ง่ายมากๆ เช่นเดียวกับนกในตอนบินถ้าถูกนกอีกตัวหนึ่งกระแทก มันจะเสียสมดุลโดยง่าย
การดำดิ่งของเพริกรินจะเป็นสุดยอดของการล่าเหยื่อบินด้วยความเร็วสูงสุด 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เราคนเลี้ยงเหยี่ยวอยู่เพื่อการดิ่งพระสุธา เรารักมันเมื่อเพเลกรินของเราทะยานขึ้นสูง ฝันสูงสุดของผมคือการดำดิ่งแบบเหยี่ยว ดิ่งพระสุธาที่ความเร็วหลายร้อยไมล์ต่อชั่วโมง
การทดลองกล้องครั้งก่อนเผยให้เห็นการบินที่ทรงพลังของอินทรีทอง เทคโนโลยีนี้พร้อมหรือยังสำหรับการจับภาพการดำดิ่งของเพเรกริน
ผมรู้สึกดีมากเกี่ยวกับเครื่องส่ง ผมรู้สึกดีขึ้นมากเกี่ยวกับเครื่องรับ แต่ผมต้องลดน้ำหนักลง เที่ยวนี้เราอาจจะได้ภาพแค่ช็อตเดียว
เขาโละพวกชิ้นส่วนโลหะที่ไม่มีประโยชน์รวมทั้งชิ้นส่วนพลาสติก และมันลดลงเหลือแค่ 2.7 ออนซ์แล้วมันเหลือเชื่อสุดๆนั่นมีทั้งกล้องแบตเตอรี่และเครื่องส่ง
เพเรกรินสงบนิ่ง แต่กล้องที่ตั้งอยู่ออกจะดูเก้ก้าง
เราติดมันแล้ว แต่ว่าฉันสงสัยก็คือเสถียรภาพของมันนะ
กล้องถูกติดไว้บนส่วนยอดของปีก
ใช้ได้
เอาละทุกอย่างเรียบร้อยตอนนี้ไม่ต้องห่วง พร้อมแล้วครับ
เธอจะสยายปีกในอีกชั่วนาทีจะไปกวนใจเธอล่ะลองดู เรามีอะไรจะให้ดูนะ
ใช้ได้แล้ว
ปกติเพเรกรินตัวนี้จะทะยานขึ้นหลายร้อยเมตร แต่มันกำลังดิ้นรนกับชุดติดตั้ง
นี่เป็นสิ่งแปลกใหม่เรากำลังใส่อานบนหลังของมัน นี่เป็นของใหม่ มันไม่เคยมีอะไรแบบนี้เลยไม่ใช่แค่กล้องรวมถึงกระเป๋าที่รั้งกล้องเอาไว้
ทีมงานขยับกล้องให้เข้าใกล้จุดสมดุลของเพเรกรินมากขึ้น พวกเขาส่งว่าวขึ้นไป เป้าหมายคุ้นเคยที่ล่อเพเรกรินขึ้นสู่ความสูง
ลมกำลังดีเลยนะนี่นะเอาละ เอา
ครั้งนี้เหยี่ยวออกทะยาน โดยจับจ้องที่เหยื่อ
You just tell
ฟังจากเสียงตีปีกของเขาเขากำลังทะยานขึ้นไปเขาอยู่ที่300และยังไต่ขึ้นไปอีก
เจ้าเวหาเปลี่ยนเป็นมิสไซล์ที่พุ่งเข้าสู่ปฐพีอย่างแม่นยำ บางครั้งคุณจะเห็นเหยี่ยวขยับหัวของมันเล็กน้อยและในเสี้ยววินาทีร่างกายของมันจะขยับตาม สิ่งที่เคลื่อนไหวเร็วเช่นนี้คุณไม่อาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดมากที่ช่วยให้เหยี่ยวเพเรกรินทำสิ่งที่นกใดๆในโลกไม่สามารถทำได้